ใช้รถขาวเพียงไม่กี่ปีแล้วเริ่มเหลือง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะไนท์จากเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้จะมีเคล็ดไม่ลับจากเพชรคาร์เซ็นเตอร์มาฝากทุกคนค่ะ
หากมองไปบนท้องถนนนะคะ จะเห็นได้ว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ที่วิ่งกันเนี่ยจะเป็นรถยนต์สีขาวใช่ไหมคะ แต่คนที่ใช้รถยนต์สีขาวนะคะ จะมีข้อกังวลใจค่ะว่าทำยังไงไม่ให้รถยนต์สีขาวที่ใช้นั้นกลายเป็นสีเหลืองก่อนวัยอันควรค่ะ
1. ล้างรถหรือเคลือบรถสีเป็นประจำ แน่นอนอยู่แล้วว่า เราควรล้างรถอย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้ง เพื่อขจัดฝุ่นหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่ในตัวรถ รวมไปถึงคราบไคลคราบฝังแน่น แต่หากเป็นรถสีขาวควรหมั่นล้างรถสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และเพิ่มการเคลือบสีเพื่อช่วยรักษาสีรถให้เงางาม ปกป้องสีรถจากคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ช่วยให้รถสีขาวชะลอการเหลืองลงอีกด้วยค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการจอดรถกลางแดดแรงๆ แสงแดดเป็นตัวการสำคัญนะคะ ที่ทำให้รถสีขาวกลายเป็นสีขาวอมเหลืองได้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยเฉพาะหากเพื่อนๆต้องจอดรถกลางแดดที่เป็นที่โล่งแจ้งประจำและระยะเวลาหลายๆชั่วโมงค่ะ ข้อ 3 ค่ะ หลีกเลี่ยงการจอดรถใต้ต้นไม้ บางคนคิดว่าการจอดรถใต้ต้นไม้นะคะ เป็นเรื่องที่ดี เนื่องจากต้นไม้ช่วยบดบังแสงแดดให้รถค่ะทำให้รถของเรานั้นไม่ร้อนและไม่เหลืองไว แต่ที่จริงแล้วถ้าอยากให้รถขาวๆนั้นไม่ควรจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการจอดใต้ต้นไม้ เนื่องจากเวลาที่เราจอดรถใต้ต้นไม้เนี่ย แน่นอนอาจจะมีกิ่งไม้ ใบไม้ ฝุ่นละออง หรือยางไม้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ใช้ดินน้ำมันขจัดคราบไคลค่ะ และขัดสีรถบ้าง ดินน้ำมันจะขจัดคราบฝังแน่น และดูดสิ่งสกปรกต่างๆ ในรถได้ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่ารถของตัวเองเริ่มเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองนะคะ แนะนำให้ขัดสีรถและลูบดินน้ำมันค่ะ